นี่ก็จะเป็นหนึ่งบาทที่ระลึกหนึ่งบาทที่ระลึกนี่นะคะป้านาถรับเหรียญละสี่บาทค่ะ หนึ่งบาทที่ระลึกรับเหรียญละสี่บาทแต่ป้านาถก็จะแยกให้นะอย่างมีอะไรล่ะ ดับเบิลยู เอช โอ โปรยข้าวเสด็จนิวัตอะไรประมาณเนี้ยป้านาถก็จะให้ยี่สิบบาทค่ะจะแยกให้นะคะเหรียญละยี่สิบบาทส่วนเหรียญอย่างนี้นะคะคือสี่บาท เนี่ยเหรียญหนึ่งบาทที่ระลึกแบบนี้นะคะในราคาเหรียญละสี่บาทเหรียญนี้ด้วยค่ะ เหรียญหนึ่งบาท หมุนเวียนปีสองพันห้าร้อยห้าค่ะเหรียญตราแผ่นดินสองพันห้าร้อยห้าอันนี้ก็รับซื้อเหรียญละสี่บาทเท่ากับเหรียญ ที่ระลึก ราคาเดียวกัน อ่ะมาเหรียญนี้นะคะเหรียญนี้เหรียญละเจ็ดบาทค่ะอันนี้เขาก็รวมมาอยู่ในนี้เหรียญ เหรียญห้าบาทค่ะหน้าเหรียญคือห้าบาทนะคะเป็นเหรียญห้าบาทหมุนเวียน เหรียญห้าบาทหมุนเวียนข้างหลังเป็นรูปเรือหงส์นะคะปีสองห้าสามศูนย์ค่ะ ห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละ ห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ นะคะเหรียญห้าบาทเรือหงส์สองห้าสามศูนย์เหรียญละเจ็ดบาทส่วน ถ้าเป็นปีเหมือนแบบนี้เลยนะคะแต่ถ้าเป็นปีสอง อันนี้สามศูนย์ค่ะสามศูนย์เหรียญละยี่สิบบาทไอ้เลยขออภัยค่ะเอาใหม่เอาใหม่เนาะห้าบาทเรือหงส์ปีสองห้าสามศูนย์ค่ะรับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทแต่ถ้าเป็นห้าบาทเรือหงส์แบบนี้เลยนะคะปีสองห้าสามหนึ่งค่ะสองห้าสามหนึ่งนะคะรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทนะคะอ่ะ ไม่ผิดละพูดใหม่อีกรอบก็ได้นะคะเดี๋ยวจะได้ไม่สับสนกันจะไม่เข้าใจผิดกันนะคะเป็นว่านะคะเหรียญห้าบาทเรือหงส์นะคะจะมีสองพศด้วยกันสองห้าสามศูนย์และสองห้าสามหนึ่งค่ะสองพศ ส่วนสองห้าสามศูนย์เนี่ยเหรียญที่มีอยู่ในมือเนี่ยที่ถืออยู่เนี่ยสองห้าสามศูนย์รับซื้อเหรียญละเจ็ดบาทค่ะ และมีอีกพศหนึ่งสองห้าสามหนึ่ง สองห้าสามหนึ่งรับซื้อเหรียญละยี่สิบบาทค่ะ โอเคนะคะเข้าใจตรงกันเนาะ ค่ะเหรียญพวกนี้นะคะเหรียญสมเด็จย่ารับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญจุฬาภรณ์เอ่อเหรียญขออภัยค่ะเหรียญพระศรีเหรียญพระเทพค่ะรับซื้อเหรียญละ สี่บาท เหรียญหนึ่งบาท ปีสองพันห้าร้อยห้า หนึ่งบาทตราแผ่นดินนะคะรับซื้อเหรียญละสี่บาท เหรียญวันอาหารโลกเนี่ยชอบมากเลยไม่ได้ชอบในน้ำมีปลาในนามีข้าวพืชพันธุ์ธัญญาหารอุดมสมบูรณ์ค่ะนะเอกลักษณ์ของไทยหรือประเทศไทยจริงๆนะจริงๆกับประเทศไทยเขาเป็นอย่างนี้ค่ะอุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าวทำนากินเองเอาข้าวไปแลกเอาข้าวไปแลกปลามีปลาทำปลาร้าทำปลาเค็มเอามาแลกข้าว ข้าวเอาเอาเอาพริกเอาหอมเอากระเทียมมาแลกข้าวที่ไม่ได้ทำนาเนาะสมัยก่อนค่ะอยู่งี้จริงๆบ้านปลูกผักปลูกพริกก็เอาเอา ผักเอาพริกมาแลกข้าวเอาข้าวไปแลกพริกผัก บ้านที่ทำเกลือก็เอาเกลือไปแลกข้าว บ้านที่หาปลาได้เยอะก็เอาปลาทำปลาร้าทำปลาเค็มทำมาแลกข้าว บ้านที่ทำนาก็ทำนาแล้วก็เอาไปแลก แลกปลาแลกแลก พืชผักต่างๆ เนี่ยค่ะ ประเทศไทยเมื่อก่อนจริงๆ อุดมสมบูรณ์ในน้ำมีปลาในนามีข้าว ทุกสิ่งอย่างเรามีเราอยู่ได้ด้วยตัวเองเลยนะ เราไม่ต้องไปอิงประเทศอื่นจริง ทุกอย่างเราทำเองได้หมดเลยของเอ่อเครื่อง ทำมาหากิน เราไม่ต้องไปอาศัย อิงประเทศไหนเลย เราอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆค่ะ นะคะ